มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ได้อั่นตำหน่อไม้มาสู่พี่น้องกินพี่น้องตำหน่อไม้สดเด้นี่ ตำหน่อไม้สดแล้วก็ อันดักแด้พี่น้องนี่ ทอดดักแด้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ผักกะผักกระถิน ผักหอมผักอันนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคนในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้อง สมัยดีพี่น้องพบพอกับซ่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามารับชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สวัสดีปลุง
มาพี่น้องมา
ดักแด้
อืมมาแม่ตำหน่อไม้
ตำหน่อไม้
อืม
สวัสดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้ามื้อนี้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันพี่น้องได้ตำหน่อไม้สด
บักลอย
หน่อไม้อัน ยามนี้ก็มีคือเก่าล่ะพี่น้อง
อุ้ยไข่ปลุงเบิ่งไข่มา
ไม่ไข่ปลาก็ออกเลย
อันนี้ทอดดักแด้จักพี่น้องเอิ้นจังไดดอกนั่น
ไข่ ด้วงมันเรื่องแดง
บ้านบ่าวน้อยเขยหล่าเอิ้นนั่นดักแด้พี่น้อง ดักแด้เพิ่นมาขาย มันอยู่เนาะ
เบิ่งเบิ่งแม่ไปให้ อ้าว
เดี๋ยวจะว่าอะไรคือดักแด้
ดักแด้
พี่น้องอย่างงงเนี่ย
บุญจังนะเอิญกัน ทั้งบ่ายเอิญจักแด้
เอียง
เพิ่งเนาะ
ขี่ดีนา
บ่แม่น กินรส
แกงที่
กินไหมเนี่ย
อืม มันนั่นอยู่แล้ว มาทิ้งก็เริ่มง่ายละ
ปรุง
มันถูกฮะ
ต้องให้น้องมาหยานะ
ซักผ้า
น้ำ
แม่ก็มาจองมาสั่ง
ยกก่อนนะ
ยกละพี่น้องน้องมันจะปูดใส่กระตุก
ไม่ได้ป่ะ
พักกันนะ
แซ่บกว่าโหลดตัวนี้
กิน
มันไหม้แบบปวงน้ำเนาะ ธรรมดามันยามแมงขนูนเนาะมันโป่งใหม่ ตัว มันใบอ่อนเนี่ย มันไม่แมงขนูนมันบาดเพื่อหอนยาม
มันติดจัน มันโป่งยังไม่ไปจิกติดจันห้องแถว
เว้ย คือว่าแค่แมงขนูนมันกินใบอ่อนเนาะ
ไม่หรือจะ
อันนี้อืมน่ะ หอนยามเนี้ยแมงขนูน
เอาอีก
อืมยาก มันจะแก่ปลาแมงขนูน
อืม
เอาหลินบอกโต
อืม
คุณนอนยังบ่ตื่น นอนเลยคุณ ก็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  แล้วก็
มันหาย กินข้าวแล้วนะ
กินข้าวยังบ่แล้ว เออ ใจมือ เคปแดงๆอยู่ในโถงมัน
ถ้ามันอยู่หรอ
ไม่เอาออกแล้ว
เออมันมันจะข่าวหัวเพิ่น
แม่หาออกแล้ว
เออเออมันน่ะ
อืม
เอามันออกบัก บักเคปตัวดำๆนะ
ติดน้ำนุ่งหนิง
อืมเอาออกตัวนี้ด้วยแม่
เดี๋ยวกัน เออ
แต่ว่ามัน
มันกินข้าวแล้วไหม
มันข่าวหัวอะไร
มีมีแถวใจกระไดเลยแม่ โอ้ยเห็นอยู่ในโถงมันมีนี่
มันเลยไม่ออกมาดอก
นี่อย่างที่ในตีนมันนี่
กินข้าวก่อน แล้วคืนมั่มจะแดงกระโดด
อ๋อขี่งัว มันไปหยิบเอียงมา
อย่ามา
มันก็ น่ะ
มันนั่งเห็นเนาะ แม่มัน จะพาไปใส่
มองแรงมากกับโตค่ะ
แม่ มาแม่มันอันนี้กับ
นั่น
มันหาบ่เห็น มันหาอันนี้บ่เห็น
มามา
เดี๋ยวเรียนหนาว อ๋อ ติดกับไพ่
อ่าสำหรับคลิปนี้เราขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเคยหลายเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง